ว่าแม่ของวุ้นเส้นเขาว่า
แกงไก่ใส่วุ้นเส้นบ่แม่น
ไก่ใส่วุ้นเส้น
ยายหมองฝากของมาให้หน่อไม้แหน่ยาอิหยัง
ไม่หนัง ไป
ปลาหม่อง
เอามันไปใส่หมด
ฝากมาบ่
ใส่ออกมา
บอกไว้มา
มีของฝากมา
ฝากมาบ่
ใส่น้ำร้อนเลยแต่ว่าไม่อยากน้ำร้อนเลย
แม่เปิดเบิ่งกันได้หยังแหน่ ครับเอื้อยเพิ่นเอาของมาฝากเอื้อย เอื้อยยายตึง
โอ้
ชื่อว่าหม่อง
ยา
แม่ชื่อตึง น้องชื่อตึงเอื้อยชื่อหม่อง
โอ้ ยอันหวาน
อิหยังนี่แม่คือเป็นหัวกินได้อยู่บ่นี่
หวาน หัวผักบัว หวานยาเลียด
บ่
แกงหน่อไม้ใส่ผักขา
มาอีกแล้วครับหน่อไม้เมนูขาดบ่ได้ แกงซุมื้อ
เอ้ยต้ม
ฤดูมัน
แซ่บพอดี
หน่อไม้ฮวกตัวนี้แม่
หน่อไม้สั่งไผ่
โอ้หน่อไม้สังไพร
หน่อไม้พื้นบ้านเฮานี่แซ่บ
ผักขาก็งามบ่มีที่พุ่นน่ะ แต่มื้อนี้ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นครับมื้อนี้ แล้วก็สิมีปิ้งพร้อม ปิ้งกับตำบักหุ่ง ครับ ไก่ตัวหนึ่งเฮ็ดได้หลายเมนู ตำบักหุ่งมื้อวานนี้ก็แกงใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้แกงใส่วุ้นเส้นปิ้งพร้อม ใส่หอมบัวกับ อีตู่ มีลูกโดดบ่ล่ะแม่ ลูกโดดบ่มี
กินโดนๆแล้วเขา กินโดนกระเพาะ หอมใส่บัดนี้
ใส่เลย ปั้นไปใช่ว่ะ ต้องใส่หอมแดงนำปอกหอมแดงใส่สาม จั่งสิมีเฮ็ดเป็นลูกชิ้นหอมแดงเฮ็ดเป็นลูกชิ้น แซ่บ ยามยำมันหวาน ตำกระเทียมบ่แม่ใส่อิหยังแหน่แกงไก่ใส่วุ้นเส้น
ตะไคร้กระเทียม
ไข่กระเทียม
พริกปลาแดก ปลาผงชูรส
แค่นี้
จบ จะปรุงเด้เอาใส่หยังกันใส่
ใส่แหน่ เดี๋ยวปอกแล้วก่อน
ได้ยาหวานอันนี้
หวานยังไงครับแก้โรคยังแก้โรคเบาหวานบ่
แก้ โรคมดลูก ยาเรียก
แก้มดลูก
ยา แก้โรคไต มดลูก ยากินพิษ เมาเหล้าซักตาย ต้มกินได้
ใส่หอมแดงนำครับมันจั่งเข้ากัน
หวานหัวบัว
แซ่บบัดนี้ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นหรือว่าเส้นร่อน ตำแล้วไหมแม่
ย่อหม้อไม่ลงจึงย่อหม้อนี่ขึ้นไป
นี่บ่หม้อต้มประจำ
หม้อต้ม
ยายตึงสิมีต้มสมุนไพรประจำครับ
น้ำร้อน
ผู้เฒ่าสมัยเก่าเจ้าสิมีน้ำร้อนประจำเรือน เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าแดดจ้าจ้า 2:30 แดดออกร้อนมื้อนี้ครับแดดออก รู้แล้วบ่ เรียบร้อย
ฝาหม้อปิดไว้ฝาหม้อ
แกงใส่วุ้นเส้น สดร้อนร้อนโอ้ไก่ดำแม่หรือขาดำ
ไก่ มันโคโค่
ปิ้งไก่แล้ว
ไปย่อเอามาย่อเอาลูกเร็วๆคน ย่อไปกินก่อนเลยตำบักหุ่งจะค่ำก่อน มีทัพพีทัพพีกับถ้วย
เนาะ ใส่ถาดนะ ตักเอา
พุ่นถาดอยู่ข้างหลังของโอ่ง
ทางทำเนาะ ทอด
ถ้วยก็ เข้าไป
แกงหน่อไม้กับบ้านระเบิดเทียม
นี่ผู้กินน้ำ นี่ผู้กินน้ำอยู่วะ
ข้าวผัดกับบ้านระเบิดบ่แม่
บุเลี้ยว
นี่มักแตงบ่แม่ แกงหน่อไม้หวานกับบ่ยังเหลือครับ ตำบักหุ่งปิ้งไก่มื้อนี้แซ่บอยู่แล้วไก่บ้าน
ฮ้อน นั่นถ้วยทั้งไตน่ะ พี่ซ้อน ทำให้กันฮ้อน
กินหน่อไม้แต่เช้า
ไปอาบน้ำ คืออยากจะตำหูกับเขา คือแต่ข้าวเป็นเล็กน้อย <laughs> แม่แกงปลาข้อใหญ่ก็ไปกิน โรคขาดอาหารลูกว่า
โลดกินได้กินแซ่บ
ถ้วยดอก
กินแซ่บก็กินเลย
คืออยากแต่ว่า ตำหูเกี่ยวโรคมะเร็ง
ปิ้งไก่บ้านครับนี่ครับมันทีเด็ด แซ่บมากอยู่แล้วปิ้งไก่บ้าน
แต่ของเราในตู้เย็นไม่แม่เบิดหรอบ่
จักเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อยู่ขอบประตูไหม
บ่รู้บ่รู้
ลูกว่าเรามาเบิดก็อยู่ขอบประตูมั้ง
ไอ้สูมาเบิดบ่เบิดทันเราไปเบิ่งอยู่
ตู้เย็น แก้วดู
สิมีข้าวปุ้นนำมื้อใดนี่แม่
ขอบคุณอ้ายเอามาว่า
ปลาแห้งเลยแม่เอา
อยู่ขอบประตูพวกนี้ก็แล้วไป
เห็นอยู่เห็นอยู่ เอาแนวอื่นอยู่
โอ้ยยังอีก
เอาปลาแห้งน้ำอยู่
โอ้ ก็ปิ้งไก่ก็กินไหวบ่
เอาเดี๋ยวเอ้า บ่ไหวก็ได้ซิมจักโตก็แซ่บแล้วนี่ครับปลาแห้ง เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นจั่งซี้แม่ จะงามบ่
เจ้าเฮ็ดให้มันติดกัน
ปิ้งคราวเดียวแล้วปลาแห้งจั่งซี้ คราวเดียวมันก็สุกแล้ว บ่คือไก่
โอ้ยตัวตลกกูด้วย
แล่นกินโลดน้อยเหี่ยว กินโลด เลยฟัน ว่าเหี่ยวเหี่ยวมันสิได้ เป็นปูดองอีกแล้วไง ตำบักหุ่งใส่ปูดอง ต้มเต่าแถวผมขึ้นลวกลิ้นเว้ย
เนี่ย
ครับ คือมันลวกลิ้น แล้วเศร้านะลวก
ผมจะบ่ไปหน้าบ่มื้อนี้ เก็บขยะรอต่อไฟออกแน่คนเห็น เก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้ที่ถุงปุ๋ยอยู่หัวเรา ขยะ วานลงเก็บขายขยะซื้อขยะ
ไก่ต้องปิ้งไฟอ่อนๆเพื่อที่สุกแป๊บนึง ตำหุ่งปูดองแม่อีกแล้ว หากินได้ยากมากอีปู ดองดองหอมๆ
ผงชูรสใส่นิดหน่อยบ่ พอหรอบ่
แล้ว
ทำนั่นเนาะ กินได้บ่ล่ะพ่อใหญ่คม
ใส่เข้า เขาไม่เยอะใส่เยอะแล้ว แอบหลาใส่ผงชูรสหน่อย
บ่แซ่บตรงนี้
แบบเข้าละ
บ่แซ่บตรงหวาน
จัดเลย
เข้มซะเนาะ
เข้มก็มาแซ่บเด้อ
ใส่ผงชูรสจักนิดเนาะ
แซ่บ เรียบร้อย เรียบร้อยครับส้มตำอีปูดอง ปิ้งปลาปิ้งไก่ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนี่แล้วแล้วก็ มาอุ่นข้าวผัดครับ ผัดแต่ว่าคืนนี้บ่ได้กินอีก ครับ แล้วเบิ่งตอนกินครับ